เลขสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2568 ครับ เอาละครับ แม่ให้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับแม่ให้ตัวแรกเป็นเลข0นะครับเนาะ
เจ้าจากไปแล้วบ่หวนคืนมา เหลือแค่คำสัญญา ว่าเฮาสองจะครองรักกัน
ช่วงนี้เวลาประมาณ 6 ทุ่มครับ ท่านผู้ชมครับ ผมก็ได้เดินทางครับมาที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานนอกสาธุสาธุแม่ ซึ่งงวดที่ผ่านมาครับแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับเพิ่นให้ตรงๆครับเนาะ ก็คือ54ครับ ซึ่งตรงกับอายุของแม่ฮันนี่เกิดพ.ศ. 2514 ครับ อายุ53ย่าง54นะครับเนาะ สาธุสาธุแม่ ครับซึ่งงวดที่ผ่านมาครับผมก็ได้มาทำบุญครับกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับเนาะนำอายุแม่ฮันนี่นะครับเนาะ ไป เสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาล54ครับปรากฏว่าเข้าตรง ขอบคุณแม่เด้อมันนี้ก็ เอาครับ ผมสี่ เฮ็ดพิธีนะครับเนาะ แก้บนให้กับแม่ครับก็สิขอโชคขอลาภกับแม่ครับงวดประจำวันที่ 16 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2568 ครับ ว่าแม่ฮันนี่ครับงวดนี้ จะให้ตัวไหน สาธุนะแม่เด้อ ครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิ นำบาตรเนาะ จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวแม่ เพื่อสิขอโชคขอลาภกับแม่ครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุ ที่ลูกสาวแม่ฮันนี่โดยเฉพาะ เจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานมื้อนี้ลูกขอมาแก้บนให้กับคุณแม่เด้อคุณแม่ เนื่องจากคุณแม่ให้งวดที่ผ่านมาก็คือ54ซึ่งวันที่แม่เสียชีวิตครับก็คือวันที่26 กุมภาพันธ์นะครับเนาะ แม่ก็ให้ตรงกับอายุแม่ก็คืออายุ54 ปีครับ แม่เอ้ยมื้อนี้สิร้องเพลงหยังให้แม่ฟังเนาะมื้อนี้เนาะ ข้าไปแทนนะแม่เด้อ เพราะว่ากับบ่อยากให้แม่เสียชีวิต ในวัยอันไม่สมควรเพราะว่าช่วงนั้นแม่ก็ อายุเพียงแค่21 ปี แม่จากไป คันหากว่าแม่สิไปก็ขอให้เอาชีวิตชินบาร์เบอร์ Studio ไปแทนได้บ่แม่เอ้ยสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิร้องเพลง ให้แม่ฟังนะครับเนาะ ร้องหลังจากร้องเพลงเสร็จแก้บนแล้วผมจะขอโชคขอลาภกับแม่งวดต่อไปนะครับก็คืองวดประจำวันที่ 16 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2568 ครับเอาวิญญาณข้าไปแทน ถ้าหากว่าวิญญาณของแม่นี่ สีสัน เนาะ ขอให้วิญญาณแม่ราชินีลูกทุ่งหมอลำจงออกมารับชมรับฟังแม่เด้อสาธุสาธุ
อืม
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิ ร้องเพลง แก้บนให้กับศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะครับเนาะซึ่งงวดที่ผ่านมา แม่ให้ตรงกับอายุแม่ครับก็คือ54นะครับเนาะ ซึ่งเพลงนี้ผมจะ ได้แต่งขึ้นมาเพื่อที่จะ มอบให้กับแม่ฮันนี่โดยตรงสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชม สาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเนาะผมก็ได้มีโอกาสนะครับ เข้ามาหาแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับช่วงนี้เป็นเวลาประมาณ 6 ทุ่มนะครับเนาะมาแก้บนให้กับแม่ฮันนี่ครับ เนื่องจากงวดที่ผ่านมา ซึ่ง ผมก็ได้มาทำบุญวันที่แม่ฮันนี่เสียชีวิตนะครับเนาะคือ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ ต่อมาวันที่ 1 มีนาแม่ฮันนี่อายุ 54 ปีครับ ปรากฏว่าเข้าเต็มๆครับ สำหรับงวดนี้คืองวดประจำวันที่ 16 นะครับเนาะ เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2568 ครับ ก็สิขอโชคขอลาภกับแม่งวดต่อไปเนาะผมสิแก้บนร้องเพลง เอาวิญญาณข้าไปแทน ครับท่านผู้ชมครับสาเหตุที่ร้องเพลงนี้นะครับเนาะก็คือว่าแม่ฮันนี่ช่วงนั้นอายุ 21 ปีครับ กับบ่อยากให้แม่ต้องเสียชีวิตในเวลาอันไม่สมควร ข้าสิให้แม่ฮันนี่เสียชีวิตช่วงนั้นก็ขอให้เอาวิญญาณของ ชินบาร์เบอร์ Studio ไปดีกว่าดีไหม นี่นะครับเนาะ อ่ะขอให้แม่จงออกมารับชมรับฟังได้แม่เด้อสาธุสาธุเอาวิญญาณข้าไปแทนเอาดนตรีขึ้น สาธุสาธุ อ่ะ หลังจากร้องเพลงให้แม่ฟังก็สิขอโชคขอลาภจากแม่นะครับเนาะ สามตัวสองตัว
เจ้าจากไปแล้วบ่หวนคืนมา เหลือแค่คำสัญญา ว่าเฮาสองจะครองรักกัน ด้วยเหตุอีหยังสวรรค์ต้องลงโทษทัน นรกถึงได้ติดตามดึงดวงวิญญาณออกจากร่างนางไป ได้โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณข้าไปแทน บ่มีข้อแม้นขอให้นางตื่นดูโลกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมาให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทน สวรรค์เป็นอย่างจึงต้องลำเลียงข้าห้องส่งเสียงนำวิญญาณน้องข้ากลับคืนนำวิญญาณสู่ร่างพานางมาส่งข้าคืนให้นางจงฟื้นคืนตื่นสวรรค์ได้โปรดปราณี ได้โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณเข้าไปแทน บ่มีข้อแม้นขอให้นางตื่นดูโลกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมาให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทน
สาธุสาธุ ขอสามตรงตรงเด้อแม่งวดนี้ อ่ะเขาสามตรงตรง บ่ได้หยังก็ให้มาเข้าฝัน ผู้ขาเด้อแม่เด้อสาธุสาธุ เอาวิญญาณข้าไปแทนชินบาร์เบอร์ Studio
สวรรค์เป็นห งจึงต้องลำเอียง ข้าฮ้องส่งเสียงให้นำวิญญาณน้องข้ากลับคืน ให้นำวิญญาณสู่ร่างพานางมาสู่ข้าคืนให้นางจงฟื้นคืนตื่นสวรรค์ได้โปรดปราณี ได้โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณเข้าไปแทน บ่มีข้อแม้ขอให้นางตื่นดูโลกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมาให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทนให้นรกสั่งการดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทน
สาธุสาธุ ครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากได้ร้องเพลงถวายกับศาลเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะ ผมก็สิ ได้ขอโชคขอลาภงวดประจำวันที่16เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2568เนาะ เป็นเลขจำครับ สาธุนะแม่เด้อถ้าหากว่าแม่สิให้ตัวใดงวดนี้ ก็ขอให้แม่ จง ไปสิงสถิตเจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลาก ดลบันดาล ให้เจ้าหน้าที่อยู่กองสลาก จงมาเลขจากกองสลากให้มาตกอยู่ในบาท ทั้ง3ตัวและ2ตัวเด้อแม่เด้อสาธุสาธุ ครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากผมนะครับเนาะได้ร้องเพลงถวายกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ หน้าที่สำคัญนะครับเนาะ ผมก็สิได้ขอโชคขอลาภครับ เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้ง3ตัวและ2ตัว จากแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับเนาะสาธุสาธุ เอาละแม่เอ้ยแม่ งวดประจำวันที่16นะแม่เด้อ ลูกขออีหลีแม่ถ้าหากว่างวดนี้เข้า ลูกสิ นำเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆมาถวายแม่ ถ้าหากว่าแม่ต้องการอีหยังก็ขอให้แม่จงมาเข้าฝันผู้ข้าเด้อแม่เด้อ สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ เนาะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอาละแม่ ลูกสิขอเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล เอาสองตัวก่อนนะแม่เด้อ ถ้าหากว่าแม่สิให้ตัวใด ก็ขอให้แม่จงยื่นมือออกมาแม่ หยิบโชคหยิบลาภให้กับลูกกับหลานนะแม่เด้อ ให้เอฟซีของแม่ สาธุ สาธุ ครับ ท่านผู้ชมครับ เลขสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 ครับ เอาละแม่ ถ้าหากว่าแม่สิให้ตัวใด จงหยิบโชคหยิบลาภจากบาท ใส่มือผู้ข้าเด้อแม่เด้อ เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัว เอาละครับ แม่ให้นะครับ สาธุ สาธุครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ แม่ให้ตัวแรกเป็นเลข 0 นะครับเนาะ ชัดเจนนะครับเนาะ เป็นเลข 0 สาธุ สาธุ ครับ ท่านผู้ชมครับ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายแล้วเนาะ สำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัว แม่เอ้ย แม่ ขอให้ปังๆ ขอให้ตรงๆนะแม่เด้อ อย่าให้ผิด อย่าให้เพี้ยนแม่ อย่าให้เคลื่อนแม้แต่ตัวเดียว อย่าให้เป็น 1 เป็น 7 7 เป็น 1 6 เป็น 9 9 เป็น 6 คันสิให้ตัวใดก็ให้ตรงๆนะแม่เด้อ สาธุ สาธุ ครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ แม่ฮันนี่ ศรีอีสานครับ ให้นะครับ ตัวสุดท้ายสำหรับเลขสองตัวนะครับเนาะ อ่ะ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 2 นะครับเนาะ เป็น 02 02 ครับ ตรงๆ ไม่ต้องแปรหน้าแปรหลัง ไม่ต้องกลับหน้ากลับหลัง สาธุ สาธุแม่ ขอให้ตรงๆนะแม่เด้อ ถ้าหากว่าเข้างวดนี้แม่ต้องการอีหยัง ลูกก็สินำมาถวายแม่ สาธุ สาธุ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ เลขสองตัวแม่ก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปเป็นเลขสามตัวนะแม่เด้อ เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 แม่ เลขท้ายรางวัลที่ 1 เป็นเลขสามตัว คันแม่สิให้ตัวใดก็ให้มันโจ๊ะ โจ๊ะ โจ๊ะ อย่าให้สับหน้าสับหลังแม่ อย่าให้เป็น 1 เป็น 7 7 เป็น 1 6 เป็น 9 9 เป็น 6 อย่าให้ผิดแม้แต่แต้มเดียว ให้มันตรงนะแม่เด้อลูกหลานไม่กันหน่อย สาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หน้าที่สำคัญของเราสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล3ตัวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวะสนิวาสนะปัจจุปันนะหิเตนะมาเอมันตังเชเตเปมังอุปปลามิสุกิจปุเพวะสนิวาสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาเอมันตังเชเตเปมังอุปปลามิสุกิจปุเพวะ สนิวาสนะปัจจุปันนะหิเตนะมาเอมันตังเชเตเปมังอุปปลามิสุกิจสาธุสาธุครับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล3ตัวเลขสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับมานะครับ แม่ฮันนี่ให้นะครับงวดนี้ครับ งวดประจำวันที่ 16 เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 ครับ อ่ะนะครับตัวแรกครับ อ่ะ ชัดเจนนะครับเนาะแม่ให้ก็คือเลข 9 ครับ เลข 9 เลข 9 นะแม่นะ สาธุสาธุครับนี่คือตัวแรกนะครับเนาะ สาธุต่อไปเป็นตัวที่2นะแม่เด้อ ขอให้แม่จง หยิบโชคหยิบลาภจากบาทใส่มือลูกใส่มือหลานนะแม่เด้อถูกรางวัลนี้สำหรับเลขสามตัวสลาก กินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งสาธุสาธุ ท่านผู้ชมครับแม่ให้แล้วนะครับเนาะว่าจะเป็น9อะไรครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ เป็นเลข3ครับท่านผู้ชมครับเป็น93นี่คือเลข3ตัวแม่ให้แล้วครับก็คือ93อ่ะชัดเจนนะครับเนาะสาธุสาธุแม่ให้ปังๆแม่เด้อขันมันเข่าในลูกสีมาเฮ็ดพิธีร้องเพลง เอาคอนเสิร์ตมาแสดงแล้วก็เอาแดนเซอร์งามๆมาเต้นให้แม่ได้รับชมรับฟังให้แม่เด้อสาธุสาธุ93ครับท่านผู้ชมครับเหลือแค่ตัวสุดท้ายแล้วเนาะ ตัวสุดท้ายเท่านั้นครับ ขอให้วิญญาณแม่ฮันนี่ศรีอีสานที่สิงสถิตอยู่ณ ศาลเจ้าแม่ฮันนี่จังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้ ตัวสุดท้ายแล้ว ขอให้แม่จงหยิบโชคหยิบลาภเลขจากกองสลากให้มันตรงนะแม่เด้อสาธุสาธุ ถ้าเป็นไปได้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะแม่เด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายจริงๆนะครับเนาะตัวสุดท้ายจริงๆมาลุ้นกันนะครับว่าศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะครับเนาะเพิ่นสิให้โชคให้ลาภเลยครับ เอาละแม่ฮันนี่ศรีอีสานลูกขออีหลีเด้อเสียงสุดท้ายแล้ว ขอความเมตตากรุณาครับท่านผู้ชมผมสังเกตแม่ฮันนี่นะศรีอีสานของเนาะตอนนี้เพิ่นแนมหน้าผมครับ เพิ่นต้องให้โชคให้ลาภอีหลีแน่นอนครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ เอาละแม่เอ้ยตัวสุดท้ายละบาดนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขเอียงครับนี่แม่ให้เอียงนี่เป็นเลข7ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข7อ่ะ ชัดเจนนะครับเนาะสำหรับเลข3ตัว แม่ฮันนี่สีอีสานเนาะ กับในประท่านโชคประท่านลาภให้นะครับเลข3ตัวก็คือ937ครับ ท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสรุปแล้วเนาะ สรุปสำหรับวันนี้ ซึ่งผมก็ได้มาขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าแม่ฮันนี่ครับช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิเข้าตีหนึ่งแล้วเนาะแม่ฮันนี่การได้ประทานโชคประทานลาภให้ครับสำหรับวันนี้ครับเนาะ เสียงยัง คล้ายๆเสียง จิ้งจกมาทักว่า ครับ สำหรับงวดนี้ครับแม่ให้เป็นเลข3ตัวกับ2ตัวนะครับเนาะ เลข3ตัวแม่ให้ก็คือ937ครับ สาธุสาธุ ส่วนเลข2ตัว แม่ให้ครับ ผู้ชมครับก็คือ20 20นะครับเนาะ ส่วนเลข3ตัวก็คือ937ถ้าหากว่าท่านผู้ชมจะไปตัดเล่นเป็น9329หรือว่า7997อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมนะครับเนาะ ท้ายสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับโดยเฉพาะ แม่ฮันนี่ศรีอีสานครับเนาะ ก็ขอจงดลบันดาลครับให้ท่านผู้ชมจงมีโชคมีลาภครับ ให้สมหวังสมปรารถนาให้ถูกรางวัลใหญ่ๆด้วยครับ โดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่ง สำหรับนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ครับสวัสดีครับ